หมดแล้วค่ะ ลง
ที่สมทบทุนงบในวันนี้ในการทำบุญนะ
นะคะ ใช่เลย
คือของอ่ะมันมีข้างหลังอันนี้ แล้วก็มีน้ำนะคะ ที่อยู่ในรถทรัคข้างนอกเนอะน้ำโอเชียนนะคะ
เยอะมาก
ก็ 500 แพ็คบวกกับของที่เราไปซื้อในวันนี้นะ ขอ list รายชื่อเพื่อนๆที่อยากขอบคุณนิดนึงนะคะอ่ะ
มาเพื่อนๆของเราทุกคนนะคะ ขอบคุณแอรินนะคะ พี่นรงค์ป้ายน้องรักของพ่อพจน์นะคะบริษัทริชเกิลของเราค่ะ
ใช่ ของเราค่ะ บริษัทชายรวยของกี้กับพี่ชายนะคะขอบคุณเจนนี่นะคะใช่ค่ะขอบคุณน้อยหนาขอบคุณพี่ซินดี้สิริญญานะคะ
ชายรวยนะคะ เจนนี่เทียนโพสุวรรณนะคะ น้อยหนา
ขอบคุณอุนะคะอุ
เจนสุดานะคะจูเนียร์
แล้วก็ขอบคุณจูเนียร์ขอบคุณหลิวมนัสวีด้วย
หลิวนะคะแล้วก็พลอยเชอร์มานด้วยค่ะ
แล้วก็ พลอยเชอร์มานด้วยค่ะ แล้วก็ขอบคุณ พี่เดย์กับหวานแล้วก็ขอบคุณคุณแม่กี้ด้วย
พี่เดย์กับน้องหวานค่ะ ใช่ค่ะขอบคุณเพื่อนๆนะคะ
ค่ะ
ขอให้อนุโมบุญครั้งนี้นะคะส่งให้ทุกคนมีความสุขความเจริญนะคะ
ใช่ค่ะ ขอบคุณมากๆอนุโมทนาสาธุค่ะ
ค่ะ
พี่กี้อาจจะกวนขอ โอ้พี่ปายนี่มองไม่รู้ว่าเป็นพี่ปายเลยนะคะ
กลมกลืนครับ
กลมกลืนไหมคะ
ใช่ครับ มาพี่
โอ้เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
สบายมากครับอุ้ย
เดี๋ยว
ทำไมจะล้มอ่ะ
เฮ็ดข้าวก่อนเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวไปซอย
มาจ้า
จ้า
พี่ชายค่ะอยู่ตรงกลางค่ะพี่ชายอยู่ตรงกลาง
สวัสดี
ที่เป็นน้ำกัดเท้าใช่ค่ะแล้วก็มียาทั้งของผู้ใหญ่และเด็กแพมเพิร์สผู้ใหญ่และเด็กนะคะแล้วก็ข้าวสารพูดไปแล้วเนาะมีอะไร
ครับ ก็คือของใช้จำ
น้ำเปล่าใช่ค่ะแล้วก็น้ำเปล่า500แพ็คค่ะ
โอ้
ใช่ใช่
ก็คือพูดง่ายๆว่าของใช้จำเป็น
ใช่แต่จริงๆไม่ใช่กี้คนเดียวนะคะอยากจะบอกว่ามาจากเพื่อนๆดาราทั้งในวงการและนอกวงการมากมายเลย
เอ่ยชื่อมาหน่อยแล้วกันนะเพื่อนๆในวงการน่าจะเยอะมาก
มีเยอะค่ะขอแป๊บนึงนะคะกลัวลืมขอวางก่อนนะลูกแป๊บนึง
<laughs> ไม่เพราะว่า อยากให้เอ่ยชื่อทุกคนเพราะทุกคนจะส่งมา
มีค่ะ ใช่ค่ะก็จะมีน้องแอรินนะคะยุทธทัศน์นะคะพี่นานานรงค์นะคะจากห้องเสื้อนรงค์น้องฝ้ายน้องสาวข้าวโพดคนนี้ค่ะอันนี้ค่ะแล้วก็ข้าวโพดนะคะก็เป็นหุ้นส่วนกี้นะคะที่ทำงานด้วยกันก็จากบริษัทเรา Rich Girl นะคะจากบริษัทกี้กับพี่ชายชายรวยนะคะจากเจนนี่เทียนสุโพสุวรรณนะคะน้อยหน่าพี่ซินดี้สิรินยานะคะอุ๊นะคะที่เป็นเพื่อนเราเจนสุดานะคะจูเนียร์หลิวมนัสวีค่ะใช่อ๋อแล้วก็พลอยเชอร์มานด้วยแล้วก็พี่เดย์ไทเทนะคะแล้วก็หวานด้วย
รู้สึกว่าจะเป็น พี่น้องดาราที่ในรุ่นผมเลยนะยุค90 ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็มีรุ่นไหนมี 80 ไม่มีอ่ะก็ 70 <laughs> นะครับวันนี้ก็ถือว่า
ไม่มีไม่มี ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ได้รับน้ำใจจากพี่น้องดาราในวงการบันเทิงนะแล้วอยากจะฝากอะไรถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับว่าตอนนี้เขาก็ทำงานเต็มที่
โอ้จริงๆ อยากเป็นกำลังใจให้ทุกหน่วยงานเลยค่ะที่รู้สึกว่าทุกๆคนคือแบบ react เร็วมากลงไปเร็วมากแล้วก็อดหลับอดนอนคือทำงาน 24 ชั่วโมงเพราะว่าจริงๆแล้วยังเหลือคนที่ต้องการความช่วยเหลือเยอะมากๆอยากเป็นกำลังใจให้มากๆเลยค่ะแล้วก็อยากให้สู้ๆแล้วก็อยากให้ระวังด้วยค่ะเพราะว่าจากที่เห็นจากข่าวคือกระแสน้ำแรงค่อนข้างมากแล้วก็บางทีเข้าถึงยากคือเข้าใจในความยากลำบากของเจ้าหน้าที่ทุกคน
ใช่ แล้วภาพที่จะสะเทือนใจพวกเราทุกคนก็คือภาพชาวบ้านไปอยู่บนหลังคา
ใช่ค่
เนาะ
ใช่ใช่ค่ะแล้วบางคนที่แบบยังติดอยู่ข้างในเนาะแล้วก็ยังไม่สามารถรับความการช่วยเหลือได้ก็เป็นกำลังใจให้ความช่วยเหลือค่ะ
ถ้าพี่น้องวงการบันเทิงเนี่ยเท่าที่ผมเห็นนะฮะมีพี่เปิ้ลนาคอนใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะพี่เปิ้ลนาคอนกับคิวใช่ค่ะใช่ค่ะ
เห็นว่าขับเจ็ตสกีไปเลยโอ้ สุดยอดฮะพี่น้องดาราก็เขาเรียกว่ามีน้ำใจกันตลอดเวลาเมื่อเกิดภัย นะครับก็ขอบคุณน้องวิกกี้นะครับแล้วก็น้องข้าวโพดนะฮะเดี๋ยวให้น้องข้าวโพดได้บอกอะไรกับน้องๆที่มาพี่น้องที่มาวันนี้หน่อย
ก็ขอบคุณนะคะสำหรับอาสาสมัครข้าวโพดว่าบางคนเนี่ยมีทุนทรัพย์น้อยแต่ว่าจิตใจแล้วก็เวลาเนี่ยบางทีสำคัญมากกว่าเงินทองอีกนะคะคือทุกคนที่มาในวันนี้มาด้วยใจแล้วก็เอาเวลาส่วนตัวเนี่ยมาเสียสละแล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องประเทศไทยนะคะบอกเลยว่าคนไทยใจดีคนไทยไม่ทิ้งกันในยามแบบนี้จะปีใหม่แล้วเนาะมันยิ่งทำให้เราขนลุกเลยที่ว่าคนไทยเนี่ยพอยามยากแบบเนี้ย คือมารวมตัวกันแล้วก็ช่วยแล้วสีหน้าแต่ละคนเนี่ยมีความสุขเหนื่อยก็เหนื่อยแต่ทุกคนมีความสุขในการช่วยเหลือกันจริงๆนะคะข้าวโพดก็อยากจะขอให้พระเจ้านะคะคุ้มครองแล้วก็นำพาสันติสุขมาให้ทุกคนนะคะที่ช่วยเหลือทั้งเวลาจิตใจแล้วก็เงินทองค่ะขอบคุณทุกคนค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะฮะก็เดี๋ยวถ้ามีเหตุการณ์น้ำท่วมเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ไปสักพักหนึ่ง
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้องชาวใต้ยังคงต้องการความช่วยเหลืออยู่
ค่ะ
นะครับยังไงก็ฝากพี่น้องวงการบันเทิงด้วย
ยังไงเดี๋ยวช่วยเหลือเรื่อยๆค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับเอาปรบมือให้น้องวิกกี้หน่อยนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะสู้ๆ
ขอบคุณมากเลยนะครับ เอาละฮะก็ ตั้งแต่รู้สึกว่าช่วงบ่ายมา มีทุกๆท่านหลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆนะครับขอบคุณสำหรับน้ำใจอีกครั้งหนึ่งนะฮะ และขอบคุณสถานที่แห่งนี้ด้วยนะครับที่ให้เป็นจุดรวมนะครับ ตรงนี้ก็ขอทำหน้าที่เป็นพิธีกรนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวจะได้สั่งการกันถูกนะครับ ก็ตอนนี้ตอนแรกก็เป็นจุดเล็กๆนะฮะสักพักก็จะเริ่มไปข้างหลังไปด้านข้างนะฮะ เดี๋ยวต้องจัดการบริหารกันอีกนิดนึงนะฮะน้ำดื่ม แล้วก็ของใช้เด็กนะครับแพมเพิร์สของเด็กและของผู้ใหญ่ ตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่น้องวงการบันเทิงนะเมื่อกี้เมื่อสักครู่น้องวิกกี้ก็ มาบอกพวกเราแล้วนะครับว่ามี ดาราท่านใดบ้างนะครับที่ได้เข้ามาช่วยเหลือ ไปนะครับที่จะมีเพื่อนฝูงนะครับหรือว่าคนรู้จัก มาบริจาคที่นี่นะครับกรุณาแจ้งเขาด้วยนะครับว่าการจราจรค่อนข้างติดขัดนะครับขอความร่วมมือในการ ถ้าจะหาที่จอดก็ลำบากกันนิดนึงนะครับเพราะว่าจะมีการส่งของรับของกันตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นก็กรุณาแจ้งคนที่จอดมีทั้ง Grab มีทั้ง LINE MAN มานะฮะ นี่แหละฮะน้ำใจคนไทยอย่างที่น้องข้าวโพดบอกนะครับ เมื่อเกิดเหตุภัยก็คนไทยรวมกันเป็นหนึ่งนะฮะ ต้องกราบขออภัยด้วยนะอ๋อโอเคขอบคุณพลอยนะครับขอบคุณมากครับต้องกราบขออภัยด้วยนะฮะ พอตอนนี้ บริเวณนี้เริ่มจะแน่นขนาดแล้วนะฮะ ขณะนี้นะครับเราพยายามจะเคลียร์ของนะฮะ เพราะว่าจะเป็นจุดที่ รับของนะครับ พอรับของปั๊บรถจะได้ออกไปได้เลยนะฮะเพราะฉะนั้นก็ท่านใดที่ยังไม่ได้ทำอะไรก็มาช่วยกันขนของด้านหน้านะครับ ขออาสาสี่นายครับมาที่ด้านหน้า เอา จะให้มายกขวดน้ำนิดนึงนะครับขอแรงหนุ่มๆแล้วกันนะอาสาผู้ชาย ขอคุณผู้ชายนะฮะคุณผู้หญิงให้นั่งแพ็คไปคุณผู้ชายมา